หมายนะคะในกรณีอันเนี้ยถ้าเราจะเห็นชัดๆก็คือในกรณีที่สมมติงานจ้างก่อสร้างและมันต้องมี มันต้องมี หน่วยงานอื่นเข้ามาทำงานในส่วนนั้นด้วยอย่างสมมุติว่า เราเดินสายไฟฟ้า เดินมีสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าแล้วต้องให้การไฟฟ้ามาติดตั้งหม้อแปลงหรือการไฟฟ้าจะต้องมาทำงานในส่วนของการไฟฟ้าให้นะคะเมื่อผู้รับจ้างเขาส่งเขาส่งงานแล้วเนี่ยงานของเขาเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว แต่ว่า รอการไฟฟ้ามาดำเนินการตรงนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดของเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าพฤติการอันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดก็คือตรงนั้นนะมันมันไม่ได้มีผลกับคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายมันไม่ใช่ความผิดของใครแต่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่จะมากำหนดว่าตรงนี้เขายังไม่สามารถที่จะ แล้วเสร็จทั้งสัญญาหรือว่ามันติดปัญหาเรื่องเรื่องกรณีอย่างไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะคะต้องรอให้การไฟฟ้ามาติดตั้งมาต่อสายมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไม่ใช่ความผิดของผู้รับจ้างแต่ก็ต้องมีหนังสือแจ้งเหตุเหมือนกันนะคะ แจ้งการปรับนะคะ แจ้งการปรับเขาบอกว่าเมื่อครบกำหนดอายุสัญญาคือกรณีที่ ครบกำหนดอายุสัญญาแล้วนะคะ ก็ให้มีหนังสือแจ้งการปรับ ผู้รับจ้างยังทำงานไม่แล้วเสร็จคือครบกำหนดอายุสัญญาแล้วแต่ผู้รับจ้างก็ยังทำยังทำงานไม่แล้วเสร็จแล้วก็สงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามเงื่อนไขสัญญาทุกประการก็คือการออกหนังสือแจ้งการปรับอันนี้นะคะ เราเจ้าหน้าที่ผู้บริหารสัญญาเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพัสดุถ้าในส่วนกลางนะคะเป็นพัสดุคือเมื่อครบกำหนดอายุสัญญาแล้วแล้วก็ผู้รับจ้างยังทำงานไม่แล้วเสร็จนะคะก็ให้ พัสดุคือตามมอบอำนาจก็คือหัวหน้ากลุ่มงานมั้งคะตอนนี้หัวหน้ากลุ่มงานหรือว่าถ้าเป็นสำนักก็คือหัวหน้าฝ่ายบริหารจะเป็นผู้ลงนามหนังสือแจ้งการปรับไปยังผู้รับจ้างเพื่อบอกให้เขารู้ว่าตอนนี้ครบกำหนดอายุสัญญาแล้วนะคุณยังทำงานไม่แล้วเสร็จแล้วก็ต้องสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามเงื่อนไขสัญญาทุกประการก็คือในเรื่องของการปรับการอะไรก็ว่าไปเราก็ต้องสงวนสิทธิ์ไว้ในหนังสือฉบับนั้นด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการปรับนะคะผู้รับจ้างส่งมอบงานล่าช้ากว่ากำหนดอันนี้ก็จะมีค่าปรับเกิดขึ้นนะคะ การคำนวณค่าปรับให้คิดเป็นรายวันตามที่กำหนดในสัญญา คิดค่าปรับถัดจากวันครบกำหนดอายุสัญญาจนถึงวันที่ผู้รับจ้างส่งมอบงานทั้งสัญญาไม่ใช่งวดสุดท้ายนะคะต้องเป็นการส่งมอบงานทั้งสัญญา นะคะ กรณีบอกเลิกสัญญาคิดค่าปรับถัดจากวันครบกำหนดอายุสัญญาจนถึงวันอนุมัติบอกเลิกสัญญานะคะกรณีบอกเลิกนะคะคือถัดจากวันครบจนถึงวันที่กรมอนุมัติบอกเลิกสัญญาตรงนี้ก็สำคัญนะคะคุณต้องคิดว่าในเมื่อมันเกินกำหนดอายุสัญญาแล้วแล้วมีปัญหาแล้วรู้แล้วว่ายังไงมันต้องบอกเลิกสัญญาแน่ๆนะคะสัญญานั้นจะต้องเร่งดำเนินการอย่างเร็วที่สุดเพื่อที่จะ ไปสู่ของการอนุมัติบอกเลิกสัญญาเพื่อไม่ให้ผู้รับจ้างต้องเสียค่าปรับ จนเกินความจำเป็น ใช่ไหมคะถ้าว่าเรามัวแต่ คิดกันไปคิดกันมาเอาไงดี ไม่ได้ดำเนินการตัดสินใจสักทีแต่รู้อยู่ในใจแน่ๆว่าไอ้สัญญานี้ยังไงต้องบอกเลิกแน่ๆถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะคะก็ต้องรีบดำเนินการ นะคะต้องรีบดำเนินการให้มันได้อนุมัติบอกเลิกซะเร็วๆเพื่อผู้รับจ้างจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับมากเพราะว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าคุณปล่อยเวลามันเนิ่นนานเนี่ยค่าปรับมันเดินทุกวันทุกวันทุกวันถ้ามันมันเป็นห้าเดือนหกเดือนมันเป็นปีหนึ่งลองนึกสภาพว่าสัญญาใหญ่ๆเนี่ยค่าปรับมันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ นะคะทีนี้มาถึงการบอกเลิกนะคะ การบอกเลิกสัญญานะคะ ให้พิจารณาตามระเบียบดังนี้นะคะหนึ่งกรณีเชื่อได้ว่าผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดและพิจารณาได้เฉพาะกรณีที่เป็นประโยชน์แก่ทางราชการโดยตรงหรือแก้ไขข้อเสียเปรียบตามระเบียบข้อหนึ่งสามเจ็ดนะคะดังนั้นระเบียบข้อหนึ่งสามเจ็ดจะจะบอกเอาไว้เลยนะคะว่า ข้อหนึ่งสามเจ็ดนะคะจะบอกว่าให้หัวหน้าส่วนราชการเนี่ยพิจารณาใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงในกรณีที่มีเหตุอันเชื่อได้ว่าผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะการตกลงกับคู่สัญญาที่จะบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณาได้เฉพาะกรณีที่เป็นประโยชน์แก่ทางราชการโดยตรง หรือเพื่อแก้ไขข้อเสียเปรียบของทางราชการที่จะปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงนั้น นะคะอันนี้ระเบียบบอกเอาไว้เลยว่าจะบอกเลิกสัญญาเนี่ยต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะว่า จะต้อง เฉพาะกรณีที่เป็นประโยชน์แก่ทางราชการโดยตรงหรือแก้ไขข้อเสียเปรียบถ้าถามว่าตรงนี้ เราคิดถึงอะไรคะ คิดถึงเคยเจอสัญญาในลักษณะที่ว่าพอเราดำเนินการจัดหาแล้วเราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่สามารถที่สั่งเข้าพื้นที่ได้ เนื่องจากพื้นที่นั้นอาจจะติดพื้นที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติหรือจะพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถที่จะแจ้งให้ผู้รับจ้างเข้าทำงานได้เลย ใช่ไหมคะเมื่อเป็นกรณีอย่างนี้ปุ๊บถามว่าผู้รับจ้างเนี่ยเขาผิดเงื่อนไขไหมเขาไม่ได้ผิดสัญญาเลยนะคะเพราะเขาก็พร้อมที่จะเข้าทำงานแต่เราส่งมอบพื้นที่ให้เขาไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อเราส่งมอบให้เขาพื้นที่ไม่ได้เขาไม่สามารถทำงานได้แต่เขามีค่าเสียหายคือหนึ่งหนังสือค้ำประกัน หนังสือค้ำประกันสัญญาที่เขานำมาวางไว้ยังอยู่กับเราใช่ไหมคะยังอยู่กับเราเขาก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าอะไรไปเรื่อยๆตรงนี้เขามีค่าเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่ถ้าสมมติเราคิดว่า ยังไงยังไงซะเราก็สั่งสั่งเข้าทำงานไม่ได้แน่ๆมันเกิดปัญหาแล้วก็ มันยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงนะคะการที่จะ เพื่อประโยชน์แก่ทางราชการโดยตรงหรือแก้ไขข้อเสียเปรียบก็คือถ้าผู้รับจ้างเขาบอกว่า ตกลงกันได้ว่ายกเลิกสัญญานี้นะและผู้รับจ้างเขาบอกว่ายกเลิกสัญญานะแล้วเขาไม่เรียกร้องค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นสมมติเขาเขียนหนังสือมาให้ยินยอมที่ทำอย่างนี้แล้วแน่ใจว่าสัญญานี้ยังไงก็ทำไม่ได้แน่ๆก็รีบ ขออนุมัติยกเลิกสัญญาไปเลยนะคะถ้าผู้รับจ้างเขายินยอมอย่างนั้นแต่ว่าก็มีบางสัญญานะคะที่เขาไม่ยอมแล้วเขาก็จะเรียกร้องค่าเสียหายเหมือนกันนะคะค่าเสียหายที่เกิดขึ้นของเขาเขาอาจจะไปเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือค่าธรรมเนียมหนังสือค้ำประกันค่าอะไรของเขาก็แล้วแต่ตรงนี้เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกได้นะคะ ข้อสองก็คือกรณีผู้รับจ้างไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาและจะต้องมีค่าปรับตามระเบียบข้อหนึ่งสามแปดนะคะระเบียบข้อหนึ่งสามแปดก็บอกว่าในกรณีที่คู่สัญญาไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงได้จะต้องมีการปรับตามสัญญาหรือข้อตกลงนั้น หากจำนวนเงินค่าปรับจะเกินร้อยละสิบของวงเงินค่าพัสดุหรือค่าจ้างให้ส่วนราชการพิจารณาดำเนินการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลงเว้นแต่คู่สัญญาจะได้ยินยอมให้เสียค่าปรับ จะได้ยินยอมเสียค่าปรับให้แก่ทางราชการโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณาผ่อนปลนการบอกเลิกสัญญาได้เท่าที่จำเป็น เขาไม่ได้บอกนะคะว่าถ้าเขายอมให้เสียยินยอมเสียค่าปรับแล้วคุณบอกเลิกสัญญาไม่ได้เขาบอกให้ผ่อนปลนได้เท่าที่จำเป็น นะคะคณะกรรมการตรวจการจ้างก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าตรงเนี้ย มันจะบอกเลิกหรือว่าจะผ่อนปลนให้เขานะคะจะบอกเลิกก็เพราะอะไรจะ ยังไม่บอกเลิก ก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทางราชการมากกว่าก็ ก็จะเลือกเอาตรงที่ผู้รับจ้างเขายินยอมเสียค่าปรับก็ปรับผู้รับจ้างเขาไปนะคะ เหตุบอกเลิกนะคะ ผู้รับจ้างไม่เสนอแผนการปฏิบัติงานก่อสร้างแผนเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็แผนบุคลากรภายในระยะเวลาที่กำหนดอันนี้คือเหตุบอกเลิกนะคะหลายท่านจะบอกว่าแล้วจะไปบอกเลิกสัญญาเขายังไงล่ะ ใช่ไหมคะบางคนก็กลัวๆก็กล้าเอ๊ะบอกเลิกสัญญาแล้วจะเอาเรื่องเราหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมคะก็เลยมาถามนะคะเขาถามว่าแล้วจะบอกเลิกสัญญากรณีไหนบ้างทำไมกรมไม่เขียนจริงๆแล้วมันมีอยู่ในเงื่อนไขสัญญานะคะว่าคุณมีผู้ว่าจ้างเนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิกในกรณีใดบ้างนะคะเขาบอกว่าผู้รับจ้างไม่เสนอแผนการปฏิบัติงานแผนเครื่องจักรเครื่องมือและแผนบุคลากรภายในเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็ผู้รับจ้างไม่เข้าปฏิบัติงานที่กำหนดตามสัญญาคือแจ้งทำหนังสือแจ้งเข้าปฏิบัติงานแล้วยังไงก็ไม่ยอมเข้าเตือนแล้วอะไรแล้วก็ไม่เข้าทำงานนะคะก็มีบอกเลิกสัญญาได้ มีเหตุอันเชื่อได้ว่าผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ผู้รับจ้างทำผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งนะคะผิดข้อใดข้อหนึ่งก็บอกเลิกได้ผู้รับจ้างไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงได้และจะต้องเป็นการมีการปรับตามสัญญาหากจำนวนค่าปรับเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะก็บอกเลิกสัญญาได้นะคะ นะคะแล้วในเงื่อนไขสัญญานะคะเงื่อนไขสัญญาจะกำหนดไว้เลยนะคะว่า ในข้อเจ็ดนะคะกำหนดบอกว่ากำหนดเวลาแล้วเสร็จและสิทธิ์ของผู้ว่าจ้างในการบอกเลิกสัญญาอันนี้เงื่อนไขสัญญากำหนดนะบอกว่าถ้าไม่ได้เสนอแผนหรือไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลาหรือจะแล้วเสร็จล่าช้าเกินกว่ากำหนดเวลาหรือผู้รับจ้างทำผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งหรือตกเป็นผู้ล้มละลายหรือเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการตรวจการจ้างหรือผู้คุมงานหรือบริษัทที่ปรึกษาซึ่งได้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าจ้างผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานี้ได้และมีสิทธิ์จ้างผู้รับจ้างรายใหม่ทำงาน ของผู้รับจ้าง ให้ลุล่วงไปได้ด้วยไปได้ด้วยนะคะหากการที่ผู้ว่าจ้างไม่ใช้สิทธิ์บอกเลิกดังกล่าวข้างต้นไม่เป็นเหตุให้ผู้รับจ้างพ้นจากความรับผิดตามสัญญาเห็นไหมคะเงื่อนไขสัญญาของเรากำหนดชัดเจนเลยว่า เหตุบอกเลิกมันมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าหลายครั้งบางทีก็รับโทรศัพท์เนี่ยจะบอกเลิกดีไหมคือจริงๆก็ใจเราไม่กล้า ใช่ไหมคะกายใจเราไม่กล้าที่จะพิจารณาว่าจะบอกเลิกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้อยากจะบอกกับทุกท่านว่าการที่เราจะบอกเลิกสัญญาหรือเราจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับผู้รับจ้างนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณต้องเตรียมข้อมูลอย่างแน่น นะคะข้อมูลอย่างแน่นหมายถึงอะไรคุณรู้แล้วว่าสัญญานี้มันมีปัญหาแน่ๆแล้วก็ระหว่างดำเนินการไปเนี่ยคุณยังจัดการอะไรกับเขาไม่ได้ก็ได้แต่เตือนได้แต่ กำชับเร่งรัดอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานทุกอย่างที่เราทำจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรและชัดเจนสามารถที่จะใช้บังคับกับผู้รับจ้างได้นะคะเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเอกสารให้แน่นเพื่อที่จะบอกว่าบอกเลิกสัญญาแล้วนะคะฉันต้องชนะแน่ๆ มีความมั่นใจว่าเอกสารหลักฐานแน่นหนาพอที่เขาจะไม่ฟ้องกลับเราว่าตรงเนี้ย คุณบอกเลิกสัญญาไม่ได้นะเพราะเหตุนั้นเหตุนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ฝากนะคะว่า คืออยากจะบอกว่าจากการที่บริหารสัญญามามานานนะคะก็มีความรู้สึกว่าการทำเอกสารหลักฐานของเราเนี่ยบางครั้งก็ยังหละหลวมไม่ชัดเจนพอหรือว่าบางครั้งเราเขียนเอกสารหลักฐานเนี่ยเราเขียนไม่ ไม่ขาดพูดง่ายๆเขียนหนังสือไม่ขาดนะคะคือเขียนแล้วอ่านก็ยังคลุมเครือว่าเอ๊ะคุณจะเอายังไงคุณจะฟันธงหรือคุณจะจะว่าไปตามน้ำไปเฉยๆคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าไอ้สัญญาเนี้ยคุณต้องบอกเลิกแน่ถ้าคุณบอกเลิกแน่การเขียนหนังสือของคุณต้องชัดนะคะต้องชัดว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนั้นบริษัทต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องดำเนินการอะไรแล้วก็ยื่นข้อเสนอเขาไปนะคะแล้วก็เก็บเอกสารหลักฐานพวกนั้นไว้ให้ครบนะคะ สำคัญมากเลยนะคะการเก็บเอกสารหลักฐานเพราะว่าตามสำนักเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าว่าแต่ละสำนักได้ดำเนินการอะไรในส่วนของเอกสารนะคะอยากจะบอกว่าการเก็บเอกสารในการบริหารสัญญานะคะถ้าสมมติบริหารสัญญาสมมติ สัญญากจหนึ่งทับ สี่ห้าสี่อย่างเงี้ยนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณต้องมีทุกอย่างของสัญญานั้นอยู่ในแฟ้มนั้นไม่ได้หมายความว่า เรื่องแจ้งเข้าทำงานก็ไปเก็บแฟ้มแจ้งเข้าทำงานตั้งแฟ้มเลยอย่างสวยหรูแจ้งเข้าทำงานแต่มีของทุกสัญญาเลยไอ้แจ้งเข้าทำงานอยู่ในแฟ้มนั้นอะ พอแฟ้มรายงานผลงานก้าวหน้าไอ้แฟ้มรายงานผลงานก้าวหน้านั้นก็มีทุกสัญญาผลงานก้าวหน้าและแฟ้มรายงานการตรวจการจ้างคุณตั้งแฟ้มอย่างเงี้ยตั้งแฟ้มอย่างงี้พอถึงเวลาปุ๊บจะหาเอกสารของสัญญาไอ้กจหนึ่งเนี่ย ต้องไปเปิดทุกแฟ้มเลย และมันอยู่ไหนก็ไม่รู้คุณต้องอ่านหนังเอกสารในแฟ้มนั้นทั้งหมดว่าอันไหนคือของสัญญาที่คุณต้องการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเก็บเอกสารก็คือตั้งแต่เริ่มดำเนินการตั้งแต่แผนตั้งแต่แจ้งเข้าปฏิบัติงานรายงานผลงานก้าวหน้ารายงานการตรวจการจ้างไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ติดต่อประสานกับผู้รับจ้างที่เป็นลายลักษณ์อักษรคุณต้องเอามาใส่ไว้ในแฟ้มเดียวกัน นะคะใส่ในแฟ้มเดียวกันทั้งหมดนะคะพอใส่ในแฟ้มเดียวกันแล้วมันจะอาจจะมาก่อนมาหลังอะไรอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราหาเจอนะคะเวลาเรามีปัญหา กับผู้รับจ้างที่จะต้องมาฟ้องร้องหรือดำเนินคดีหรือว่าหน่วยงานภายนอกขอตรวจสอบเนี่ยคุณสามารถที่จะยกแฟ้มนั้นนะมาค้นได้เลยว่าในเนี้ย มันมีแน่ๆไม่ใช่ไปเปิดทุกแฟ้มทุกแฟ้มเป็นสิบแฟ้มปรากฏว่าหาเอกสารของสัญญานั้นไม่ได้เลยสัก สักฉบับเดียวอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อาจจะไปไปบอกกับเจ้าหน้าที่พัสดุที่บริหารสัญญานะคะว่าการเก็บเอกสารควรจะเก็บยังไงนะคะ ทีนี้มาดูวันบอกเลิกสัญญานะคะ วันบอกเลิกสัญญาบอกว่ากรณีผู้ว่าจ้างบอกเลิกสัญญาให้